ครับผมสวัสดีนะครับ คลิปนี้บ้านสวนบอนไซนะครับ ผม ปุ้ยบอนไซนะครับ นี้จะพามาชม หมัก ปุ๋ยน้ำนะครับ จาก ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ จากมูลสัตว์นะครับ อันนี้จะเป็นขี้วัวนะครับ อันนี้จะหมักขี้วัว ถังนี้จะหมักขี้วัวถังก็ทำแบบนี้ครับ ปกติผมจะ เดี๋ยวให้ดูอันเก่านะครับ ปกติผมก็จะหมักแบบนี้นะครับใส่ถัง 200 ลิตรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือขี้วัวนะครับ อันนี้คือขี้วัวหมักนะครับ อันนี้จะเป็นตะกอนนะครับที่ลอยอยู่ข้างบนน้ำเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้เราก็ใช้ได้แล้วนะครับ คือเราก็จะกรองเอาน้ำไปใช้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ทีนี้ตอนนี้ก็เลย ปรับวิธีใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าใส่ถังแบบนี้ นะครับ เวลาเราเอาน้ำเวลาเราจะ กรองเอาน้ำเนี่ยมันจะทำลำบากนะครับ ก็เลยปรับมาใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือทำถัง เอา ท่อซีเมนต์นะครับ มาอุดครับมาอุด หนึ่งข้างแล้วก็ทำต่อท่อนะครับ เนี่ย ท่อแบบนี้ แล้วก็ขี้วัวเราก็ใส่ถุงแบบนี้นะครับ ถังนี้ได้ประมาณสัก300กว่าลิตรนะครับ ปริมาณน้ำ300กว่าลิตร อย่างถังสีเขียวนั่นสีฟ้านั่นก็จะ ได้แค่200ลิตรนะครับ แล้วก็ได้น้ำก็ประมาณสัก100ลิตรนะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนของตะกอนขี้วัวอย่างนี้นะครับ กับน้ำอยู่ในถังรวมกันเป็น200ลิตร แต่ว่าอันนี้ เราจะได้ปริมาณที่เยอะกว่านะครับ ก็คือกะว่า เดี๋ยวจะลองคำนวณดูนะครับว่า จริงๆตรงเนี้ยถังเนี้ยมันเกือบ ประมาณ300กว่าลิตรนะครับ50 เซน วงบ่อกว้าง1 เมตรนะครับ คำนวณดูแล้วได้300กว่าลิตรนะครับ แต่ว่าเราก็จะ หักกากออก ใส่น้ำเต็มนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก200กว่าลิตร จริงๆก็จะเดี๋ยวขี้วัวเนี่ยขี้วัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ เราใส่แบบนี้เลย ถึงเวลาเราจะเอาออกมาเราหมักไว้สัก7วันนะครับ7วัน7วันเราเอาน้ำแรกออกนะครับ เราก็ได้ไป200กว่าลิตร เสร็จแล้ว เราก็ใส่เพิ่มอีก ใส่น้ำเข้าไป แล้วก็หมักไว้อีกสัก7วัน แล้วเราก็จะได้ น้ำปุ๋ยหมักอีกประมาณ200กว่าลิตรนะครับ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่า ก็คือสัก3รอบครับ3รอบ3รอบหรือจะ2รอบก็ได้2รอบเราก็จะ เสร็จแล้วกากพวกนี้นะครับ กากพวกนี้เราสามารถพอเราเอาน้ำ หมักเอาน้ำเขาออกนะครับ น้ำปุ๋ยเขาออกเนี่ยเขาก็จะเหลือกากที่มีปุ๋ยอยู่พอสมควรเหลืออยู่พอสมควรก็เป็นวัสดุปลูกเราก็เอาไปปลูกไว้ปลูกผักนะครับ ตรงนี้เหมาะแก่การ ทำเกษตรแบบแปลงเล็กหรือว่าปลูกไม้กระถางนะครับ คือเราใช้ น้ำผสม เหมือนปุ๋ยน้ำทั่วไปนะครับลดได้ฉีดพ่นได้นะครับ กากตรงนี้ก็เอาไปเป็นวัสดุปลูกได้นะครับ วัสดุปลูกก็คือผมปลูกอย่างปลูก ผักบุ้งปลูก หรือจะเอาไปผสมดินปลูกอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างปลูกผักบุ้งเนี่ยผมใส่ วัสดุใส่เพียวๆเลยครับใส่ขี้วัวเพียวๆเลยแล้วก็ เพาะผักบุ้ง แล้วก็ให้เขาเป็นวัสดุปลูกผักบุ้งก็ ทีเดียวจบเลยครับผักบุ้งโตไวงามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาให้ดูนะครับผักบุ้งแต่คลิปนี้จะให้ดูวิธี การทำก่อนนะครับ โอเคนะครับก็อุปกรณ์นะครับก็ มีถังแล้วก็มี ผ้า ตาข่ายเย็บแบบนี้นะครับ ก็คืออันนี้ผมเย็บเอานะครับ ก็คือกะว่าถุงหนึ่งก็คือขี้วัวกระสอบ ถุงปุ๋ยหนึ่งนะครับเนี่ยซื้อเข้ามา35 บาทนะครับขี้วัว ถุงหนึ่ง35 บาทแล้วก็เอามาหมักอย่างนี้นะครับ ผมเคยเทียบกับปุ๋ยยูเรียนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยประหยัดต้นทุนจากปุ๋ยเคมีเนี่ย ผมว่าประหยัดได้ 4-5 เท่าเลย นะครับ ซึ่ง หรืออาจจะถึง10 เท่าด้วยก็ได้ครับเพราะว่าเนี่ยอย่างถังเนี้ยถ้าเราใส่3บ่อนะครับเราใส่3เราใส่3ถุงในบ่อ1บ่อเนี่ย3ถุงเนี่ยเราตีไปประมาณ100นะครับ100 บาท100 บาทเนี่ย เราจะได้ ปุ๋ยอยู่ประมาณ 400-500 ลิตรตีไป ตัวเลขกลมๆ400-500 ลิตรนะครับ500 ลิตรเนี่ย โอ้ ผมใช้ อย่างต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ ปลูกลงผิวดินอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็น ปลูกผักปลูกสวนครัวพืชผักสวนครัวนะครับก็ได้อย่างต้นไม้อย่างบอนไซที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ยนะครับ ผมจะปลูกไว้ ผมก็จะเอาใส่ ผมเคยใส่ถังน้ำถัง200 ลิตรเนี่ยครับ ผมใส่อยู่เป็นปีครับเนี่ยถัง200 ลิตรแบบเขียวๆแบบนั้นนะครับ แบบนั้น คือหมักเอาน้ำหมักเนี่ย เอาเก็บไว้ในถังใช้อยู่เป็นปี ก็คือเอาไปผสมพ่น พ่นทางใบแล้วก็เอาไปผสมน้ำ ราดนะครับก็ผมราดน้ำปุ๋ยหมักเนี่ยเดือนละครั้ง สลับกับ ใบก้ามปูนะครับ ซึ่งถามว่าได้ผลดีไหมได้ผลดีครับ ไม่ได้ใช้ถ้าไม้ ปลูกลงดินเนี่ยผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ แล้วก็ไม้ในกระถาง ผมก็จะใช้สูตรนี้ครับคือมีใบก้ามปูด้วยคือเขาจะไนโตรเจนสูงครับ ตัวนี้ คือจริงๆไม้พวกเนี้ยต้นไม้อย่างต้นไม้พวกเนี้ย ถ้าใบเขางามโอเคกิ่งเขาจะเปราะแต่ว่าเราก็ อาจจะคือถ้ามันอยู่ในกระถางครับคือเราไม่ต้องห่วงเรื่องว่า ไม้มันจะหักจากโค่นนะครับ เราก็ ทำบอนไซเราก็มีเข้าลวดอยู่แล้วเรามีค้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ ตัดปัญหาเรื่องกิ่งหักได้นะครับเพราะว่า ถ้าใบมันเยอะใบมันสูงเนี่ยบางทีไม้มันโตไวอาจจะทำให้กิ่งหักกิ่งเปราะนะครับ ครับกลับมา ที่ ปุ๋ยหมักครับอันนี้น่าจะใส่ได้สัก นี่นะครับ ใส่ได้1 2 3ใส่ได้สัก5ถุงนะครับ ใส่ได้สัก5ถุงก็ปริมาณ น้ำหมักที่ได้ก็คาดว่าน่าจะได้สัก500 ถึง 600 ลิตรนะครับ ใน15วันนะครับผมจะหมัก2รอบนะครับรอบ1รอบ7วันรอบที่2อาจจะเป็น10วัน ก็เป็นสัก17วัน เพราะรอบที่2เนี่ยอาจจะหมักนานหน่อยเพราะว่า น้ำเก่าเขา น้ำปุ๋ยเขาจะออกไปเยอะแล้วเราก็จะ ขยายเวลาให้เขาได้มีการดูดซึม นะครับ ปุ๋ยออกมาจาก ก้อน ขี้วัวนะครับ เดี๋ยวจะ มาดูครับว่าจะทำยังไงบ้างนะครับก็ เนี่ยครับ ถึงว่าเราใส่ไป5ถุงแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ อาจจะ เติมน้ำ ไปเรื่อยๆแล้วที่ผมใช้ก็คือ ผมจะใช้ EM นะครับน้ำหมัก EM เพื่อที่จะผมเอา EM มาละลายน้ำเสร็จ สัก1ลิตรนะครับ1ลิตรละลายน้ำเสร็จเราก็ ใส่น้ำไปเกือบเต็มเราก็จะ เอา EM มาใส่ก่อนแล้วก็จะ แล้วค่อยฉีดน้ำเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ EM เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของกลิ่นนะครับ กลิ่นจะไม่มีเพราะอย่างเงี้ยถ้าขี้วัวใหม่หน่อย หรือว่าเป็น ไอ้นี่หน่อยมันก็จะมีกลิ่นหน่อยครับ 2-3 วันแรกเนี่ยจะมีกลิ่น แต่พอผ่านไป 3-4 วันเนี่ยมันจะไม่มีคือจริงๆหมักน้ำเปล่าก็ได้นะครับแบบนี้ผมก็เคยหมักน้ำเปล่าแล้วเขาจะมีกลิ่น ครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำให้ดู ขั้นตอนในการทำนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ ผมใส่เข้าไป4ถุงแล้วนะครับ ใส่เข้าไป4ถุงแล้วก็เติมน้ำ เสร็จ ก็ น้ำ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ หมักนะครับน้ำหมัก EM เดี๋ยวพามาดูน้ำหมักนะครับน้ำหมัก EM ที่ตัก ต้องหาที่ตักก่อนครับ อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเดาเอาครับ <laughs> ที่ทำงานโอเคอยู่นี่นะครับ อันนี้คือ1 ลิตรนะครับ นี่ครับ EM ที่หมักไว้นะครับ ก็จะใส่ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะดับกลิ่นนะครับ ใส่ไปเลย นะครับ หรือถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ EM เดี๋ยวผมมีเยอะผมใส่2เลยก็ได้ เดี๋ยวไปเอานะครับ EM ใส่สัก2 ลิตรนะครับ เนี่ยครับง่ายมากครับ เราจะได้ ทีนี้เราจะได้ ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักที่ เราเอาไปใช้แล้วได้ผลทันทีนะครับเพราะว่าถ้าอย่างเราปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยครับเราใส่ขี้วัวอย่างเดียวเนี่ย เราใส่ขี้วัวเข้าไปเนี่ย กว่าขี้วัวเขาจะย่อยสลายกว่าเขาจะ ละลายตัวออกมาเป็นปุ๋ยนะครับเพื่อที่จะ ให้ต้นไม้ได้รับ ปุ๋ยนะครับมันก็ใช้เวลานานแต่ถ้าทำอย่างเงี้ย เราใช้น้ำถึงว่าเราหมักเสร็จเนี่ยครับเราเอาน้ำไปรดวันนี้เขาก็ได้รับวันนี้เลย อันนี้คือข้อดีนะครับข้อเสียก็คือทำ เกษตรแปลงใหญ่ถ้ากินเกษตรแปลงใหญ่จะลำบากหน่อยนะครับ การใช้น้ำแต่ว่าเกษตรแปลงใหญ่ก็คือเราใช้ ใช้พ่นได้นะครับ ใช้ ไป ละลาย น้ำเอาน้ำหมักเนี่ยครับไปละลายอัตราส่วนก็ประมาณ50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้เราก็จะปิดฝานะครับ เดี๋ยว อันนี้เขาจะลอยขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่เดี๋ยวเขาสักพักเขาก็จะจมลงไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามันแห้งอยู่นะครับ ก็ โอเคนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราปิดฝานะครับปิดฝาแล้วก็ อีก7 วัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตว่า ผ่านไปสัก5 วัน 7 วันเนี่ยคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า ปุ๋ยมันจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะลองวัดค่าปุ๋ยเทียบกับปุ๋ยยูเรีย เทียบกับ ปุ๋ยน้ำอื่นๆสูตรน้ำอื่นๆกับ ปุ๋ยตามตลาดทั่วไปนะครับจะดูว่า เขาจะมีค่าปุ๋ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในปริมาณที่ต้นทุน เท่าๆกันนะครับ ก็ ถ้ายังไงก็ ขอบคุณนะครับกับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตาม ช่องบ้านสวนบอนไซนะครับโดยผม ปุ้ยบอนไซนะครับก็ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิป ดีๆมาให้รับชมกันอีกนะครับ ก็ พบกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีก็อาจจะมีคลิป ทำต้นไม้คลิปทำปุ๋ยคลิปทำดินปลูกนะครับ แล้วก็วิธี เกี่ยวกับเกษตรนะครับเกษตรผมทำเกษตรเรียกว่าเกษตรสวยงามนะครับ อาจจะไม่ได้เกษตรที่เพื่อการบริโภคเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะทำแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับเกษตรเพื่อบริโภคว่าตอนนี้ พืชผักจะแพงมากนะครับ ก็หลักๆก็จะทำเนี่ยครับทำปุ๋ยทำดินปลูกทำ พืชผักไว้กินเองแล้วก็ทำบอนไซนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ